เอ่อเราย้อมผ้านะคะ เอ่อเราย้อมผ้าจากผ้าสี สีม่วงนะ เอ่อเราก็ต้ม ต้มน้ำ ต้มน้ำเอ่อต้มผ้าก่อน เราต้มผ้าเฉยๆก่อนนะต้มเป็นชั่วโมงเลยแล้วก็เอาผ้าออกแล้วเราก็เอ่อเอาน้ำอ่ะที่ต้มแล้วนั่นอ่ะ ก็เอามา เอ่อคนกับ สีเราใช้สีน้ำเงินนะเราเราเติมเกลือไปหนึ่งกรัมเลย แล้วก็เนี่ยเราเอาผ้าที่เอาออกไว้แล้วอ่ะสะเด็ดน้ำแล้วก็เอากลับเข้ามาต้มใหม่ หลังจากที่เราผสมสีแล้วอ่ะเนี่ย ต้มนี่เราต้มมาจะชั่วโมงหนึ่งแล้วนะสีมันก็ อ่าสีต้นต้นฉบับก็ยังอยู่เป็นม่วงๆนะแต่เราก็สังเกตได้ว่ามันมีการ เปลี่ยนสีจากสีม่วงเข้มเริ่ม คล้ำกลายเป็นสีน้ำเงินบ้างนะเพราะสีที่เราใช้มันเป็นสีน้ำเงินนะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เราเอาผ้าไปล้างนะว่ามันจะได้เป็นสีอะไรนะเราเราจะมาดูกันอีกที เขาบอกให้ต้ม ต้มสีกับผ้าเนี่ยเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงนะ แต่เราต้มมันมันจะหนึ่งชั่วโมงแล้วเราจะทิ้งต้มทิ้งไว้อีกสักสิบห้า สิบห้านาทีแล้วเราก็จะพอแล้วเราจะเอาไปล้างน้ำจะมาดูกันอีกทีเนาะ เราต้มมาเป็นเวลาชั่วโมงกว่าแล้วนะ เราจะพอแล้ว เดี๋ยวเราไปดูตอนที่เราล้างสีสัก สี่ห้ารอบนะดูว่า สีมันจะติดไหมหรือว่าสีมันจะเปลี่ยนไหมแต่ว่าดูจากผ้าสีพื้นเดิมก็ยังเป็นสีเดิมอยู่นะเราไม่รู้ว่ามันจะติดหรือเปล่าไปดูกันนะ จะเทสีมันออกนะแล้วเราจะล้าง ดูเห็นไหมดูสีสิ เหมือนเหมือนเราย้อมผมเลยนะสีก็ออกออกไปหมดนะ ไม่รู้ว่ามันจะจะ ติดหรือเปล่า ก็จะมาดู ดูจากที่เราสังเกตนะสีก็ไม่ได้ไม่ได้ติดนะเห็นไหม อ่า ภาพเก่าๆของผ้ามันก็ยังดูเป็นสีเดิมนะ เราคิดว่าสีไม่น่าจะไม่น่าจะติด ไม่น่าจะกลบสีเดิมได้เพราะว่าผ้าสีเดิมมันเป็นสีม่วงนะ สีที่เราใช้ย้อมมันเป็นสีน้ำเงินอ่ะ ไม่รู้จะได้เรื่องหรือเปล่า ต้องล้างออกก่อนแหละสักสามสี่น้ำนี้เราล้างมาน้ำที่หกแล้วนะเนี่ยดูดูสีนะ ก็แบบจางๆนิดๆนะแต่ว่าเท่าที่เราสังเกตสีผ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะ ก็เราไม่รู้ว่าสีมันตกหมดแล้ว หรือว่าสีไม่ติดไม่แน่ใจ แต่ในความคิดคิดว่าสีไม่ติดมากกว่า ไม่แน่ใจเวลาตากผ้าแห้งแล้วมันจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราจะต้องมาดูกันตอนที่เราตากผ้าแห้งแล้วอีกทีเนาะ ก็คิดว่าน้ำนี้ก็จะเป็นน้ำสุดท้ายแล้ว เพราะว่านี้มันเป็นแค่ผ้าคาดเตียงนะ ไม่ใช่เป็นเสื้อผ้าที่ใส่เราไม่จำเป็นต้องล้างสีออกหมดนะ ก็เอาแค่นี้หกน้ำพอแล้ว แล้วเข้ามาดูตอนที่มันตากผ้าแห้งแล้วถึงจะดูออกว่ามันสีสีติดหรือเปล่าเนาะเห็นไหมนี่เรามาดูผ้าที่เราย้อมไป นี่ดูสีนี่คือสี original นะ นี่คือสีที่เราต้องการเคลือบให้มันเป็นเหมือนสี original นะ ปรากฏว่าสีที่ย้อมไปไม่สามารถทำอะไรกับสี original ได้เลยนะ ดูสีไม่เปลี่ยนสีเหมือนเดิมนะ แล้วก็ไม่ไม่เข้าไปเคลือบอะไรทั้งนั้นนะ สีน้ำเงินที่เราใช้ไปอ่ะไม่มีผลอะไรต่อสีม่วงเลยนะ ดูไม่ไม่ทำปฏิกิริยาอะไรเลย แล้วสีที่มันมันหมองใช่ไหมเราต้องการเคลือบตรงนี้ให้เป็นสีน้ำเงินก็ไม่ติดอ่าแสดงว่า ไม่ใช่ว่าเราทำไม่ครบเวลานะ เกินเวลาด้วย แสดงว่าสี อืม เราพูดเลยว่าสีไม่ได้เรื่องว่างั้นเถอะ ไม่ไม่ใช้ไม่ได้สักผืนนะ เนี่ย อันนี้ก็เป็นเหมือนเดิมก็ไม่ติด ส่วนผืนนี้ผืนนี้ก็ไม่ติดตัวนะ นะ ดูนี่สี original นี่สีที่เราจะเคลือบนะไม่มีอะไรเปลี่ยน ก็ปรากฏว่าใช้ไม่ได้นะ